ลือสนั่นค่ะ นางเอกดังเสียใจหนักเตรียมบินหนีรักพักใจที่ต่างประเทศค่ะ เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่ตอนนี้เลิกรากันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เหลือไว้แต่มีเพียงความทรงจำดีๆที่เคยคบกันมานานถึง 8 ปีค่ะ สำหรับคู่ของกรีน อัษฎาพรและธันวา กรีนได้ออกมาเผยว่าที่เลิกนั้นไม่มีมือที่สาม แต่เป็นเพียงเพราะปัญหาเล็กๆน้อยๆที่ทำให้เราไปต่อไม่ได้ ยอมรับว่าเลิกกันแล้ว เราก็รักเขามากขึ้น ได้เป็นเพื่อนที่ดีมาอีกหนึ่งคน โดยในรายการคุยแซ่บโชว์ กรีนได้ออกมาเคลียร์ใจเรื่องบินไปเรียนต่อที่ต่างประเทศเกาหลี ว่าจะไปเรียนเป็นเวลา 3 เดือนเลือกประเทศที่เราชอบเห็นว่าเกาหลีก็อยู่ใกล้ๆ ไม่ได้ตั้งใจจะพักใจ เราอยากไปหาประสบการณ์ตั้งแต่ช่วงโควิดแล้ว นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางทีมงานนำมาฝาก จะเป็นอย่างไรเราไปรับชมกันเลยค่ะ